สวัสดีครับช่องสปาสเปซนะครับวันนี้เรามาดู ต้นทุเรียนนะครับที่ปลูกไว้เนาะมาอัปเดต วันนี้เราจะมาทำอะไรนะครับ วันนี้เราจะมา แต่งกิ่งออกนิดนึงนะครับมันค่อนข้างจะ ทึบรกเนาะต้นมันก็จะ ไม่โตนะครับผม แย่งอาหารกัน แล้วก็รกเกินนะครับเดี๋ยวผมจะ ทำการแต่งกิ่ง เอากิ่งมันออกหน่อยนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ก็เอากิ่งให้มันออกแล้วก็ให้เขา อยู่ห่างๆกันนิดนึงนะครับ ไม่ให้แบบมันซ้อนกันเกินนะครับอย่างตรงนี้มันสูงแล้วก็เดี๋ยวรอให้ต้นเขายืดก่อน มันก็จะห่างกันเอง นะครับ ต้นบนแตะอันนี้ละที่มันต้องเอาขึ้นละ นี่ครับ ต้นนี้ครับต้นนี้ น่าจะ4 เดือนแล้วต้นนี้ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ที่ตัดแต่งออก แต่ต้นอื่นผมก็จะไปแต่งประมาณนี้นะครับ ที่สอนอยู่ 5 ต้น นี่ครับด้านข้างแตกเลย ก็ไม่ให้เขาแบบแออัดจนเกินไปนะครับผม ต้นเขาก็จะได้โตไว ไม่ต้องแย่งอาหารกัน ก็ประมาณนี้ครับ แต่งต้นทุเรียนเล็กนะครับผม เดี๋ยวก็ผมก็จะไปแต่งอีก 4 ต้นนะครับ เนี่ยเอาตัวอย่างมาให้ดูครับผม โอเค เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับผม สวัสดีครับ